ครับมาราศีพิจิกครับสวัสดีครับกลับมาอีกช่วงหนึ่งของราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช 2560 ครับ ก่อนเข้าสู่ราศีพิจิกผมต้องเรียนทราบว่าแต่ละท่านจะมีเทวดาประจำราศีนะครับอย่างท่านที่เกิดในราศีตุลที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้และราศีพฤษภเนี่ยนะครับจะมีเทพองค์นี้เป็นเทพประจำราศีครับคือเทพพระศุกร์ครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในราศีต่างๆควรจะหาเทพประจำตัวไว้บูชาประจำตน นะครับและที่สำคัญคือท่านที่เกิดในวันนั้นด้วยเช่นวันศุกร์หรือราศีพฤษภราศีตุลก็เทพองค์นี้ ส่วนราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ท่านเกิดในราศีพิจิกเทพประจำตัวประจำราศี คือเทพพระอังคารรวมถึงที่เกิดวันอังคารด้วยนะครับวันอังคารก็ได้ราศีพิจิกก็ได้ราศีพฤษภราศีเมษก็ได้นะครับเทพพระอังคารเป็นเทพประจำตัวแล้วคุณก็หาโอกาสนะครับเอาไปใส่กรอบนี้ครับ นี่สามารถหาบูชาได้ที่วัดเจ้าอามนะครับ เพียงแค่ หนึ่งชุดเนี่ย59 บาทครับ ส่วนถ้าใครจะเอาทุกองค์เลยเทพทุกองค์ก็ชุดหนึ่งก็300 บาทครับ หรือถ้าเกิดคุณไปใส่กรอบนะครับนี่อย่างนี้สวยงามไหมครับเนี่ยไว้บูชาหัวนอนหรือในบ้านคุณนะครับ ก็เป็นของงดงามเราทำมาจำนวนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ชุดละ999 บาทหรือคุณจะไปใส่กรอบเองก็ตามแต่สะดวกก็แผ่นละแค่59 บาทมีพิธีพุทธาภิเษกแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเทพประจำตัวเทพประจำราศีผมจะบอกให้ได้ทราบเพราะว่า เราก็มีเทพประจำตัวทุกคนจะได้มีการบูชาอุทิศบุญทุกครั้งไปทำบุญที่ใดก็กลับมาบ้านก็ขออุทิศบุญให้เทพประจำตัวให้ท่านคุ้มครองรักษาเราเอาละครับราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช 2560 ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกก็ตามนี่นะครับบนหน้าจอบนแผ่นนี้นะครับว่าวันเกิดของคุณวันที่เท่าไหร่ ท่านที่เกิดในราศีพิจิกคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาคม หรือผูกดวงวางลัคนาแล้วอยู่ราศีพิจิกนะครับ ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการพ้นเคราะห์ ชีวิตจากนี้จะสดใสด้วยกำลังบุญหนุนนำ ขอให้อดทนให้ต่อสู้แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จสมปรารถนาจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นับตั้งแต่ปี 2060 นี้เป็นต้นไปฟันธงครับ เป็นไงครับเริ่มสบายใจคืออย่างนี้นะ ตัวผมเองเนี่ยเข้าใจ คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยมีความทุกข์นะ มีแรงกดดันมีความตึงเครียดมาหลายปี แล้วสังเกตไหมครับว่าราศีกันที่มีความทุกข์มาหลายปีก็พ้นเคราะห์แล้ว ราศีมีนก็กำลังพ้นเคราะห์ราศีตุลก็พ้นเคราะห์แล้วแล้วพิจิกล่ะพิจิกจริงๆแล้วถ้าคนอื่นดูเนี่ยก็คงจะดูว่ามีเคราะห์อีกปีเพราะดาวเสาร์ยังทับอยู่ แต่ทับแบบมีนัยยะดาวเสาร์เนี่ยจะทับดวงชะตาใครนี่นะครับ ใช้เวลา2 ปีครึ่ง แล้วรอบใหม่ที่จะมาอีก30 ปี เข้าใจไหมครับก็แปลว่าถ้าเราโดนรอบนี้แล้วนี่นะครับชาวราศีพิจิกโดนในช่วงประมาณปี257 58 59 57ปลายปี58ทั้งปี59ทั้งปีและปี260อีกประมาณ เกือบปีก็จริงเนี่ยแต่จากนี้เป็นต้นไปก็ฝ่าจะเจออีกรอบนึงแบบนี้เนี่ยอีก30ปี เราจะได้ชื่นใจว่าอ๋อจะไปแล้วท่านจะไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท้ายต้นปี59นะหรือ58นะโอ้ยังอยู่นานเข้าใจไหมปีนี้พอจะเห็นแล้วว่าจะไป เพราะฉะนั้นคุณจะได้เกิดความสบายใจตามความจริง แล้ว ถ้าเรายังดำรงอยู่ได้ก็ขอให้ฮึดสู้ อีกอึดใจหนึ่งเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับชาวราศีพิจิกนี่ก่อนจะเข้าสู่การพยากรณ์เนี่ยปีนี้ให้คุณไปหาเหรียญพระมหาชนกขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือหนังสือพระมหาชนกมาอ่านครับนี่แหละครับ เนี่ย นี่เป็นพระมหาเหรียญพระมหาชนกขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มี ด้านหลังเป็นรูปพระมหาชนกเห็นไหมครับมาไว้ ให้ระลึกนึกถึงการสู้แล้วชนะ เนี่ยนะครับสู้แล้วชนะแต่ถ้าเกิดว่าหาเหรียญนี้ไม่ได้เพราะมีราคาแพงให้คุณหาพระองค์นี้ครับพระกำลังแผ่นดินสองครับผมได้โชว์เมื่อก่อนหน้านี้อาจจะเห็นไม่ชัดพระกำลังแผ่นดินที่สร้างโดยองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นพระกำลังแผ่นดินหนึ่งที่พระองค์ทรงสร้างระหว่างปี209ถึง214แล้วก็หยุดสร้างตามคำแนะนำของแพทย์นะครับเพราะว่าพระองค์สร้างในพระองค์เองที่รวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศด้านหลังเนี่ยนะครับหลายคนก็ปิดทองเห็นไหมครับ แต่องค์นี้แพงมากจะไปหาที่ไหนได้ก็ให้หาองค์นี้ครับ เป็นพระกำลังแผ่นดินสอง ที่สร้างและเสกที่วัดบวรโดยพระราชปรารภในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ องค์นี้เป็นพระกำลังแผ่นดินสอง ที่เมื่อล่าสุดนี่นะครับ สิ่งที่เก็บเอาไว้คือพระกำลังแผ่นดินนี้เก็บไว้ถึง40 ปีนะครับคนไม่รู้ก็เปิดให้บูชาที่วัดมกุฏ150 บาทตอนนี้ก็หมดไปจากวัดก็มีคนที่พอจะเช่าไปแล้วยินดีจะให้บูชาต่อคุณก็เข้าไปที่กลุ่ม Facebook ที่กลุ่ม พระ สมเด็จอุณาโลมกด search หากลุ่มใน Facebook นะครับพระสมเด็จอุณาโลมทรงจิตรลดาหรือเข้าไปในกลุ่ม พระ สมเด็จจิตรลดาหลังอุณาโลม นะครับเดี๋ยวครับ search หาสองคำนี้แล้วคุณก็ไปศึกษาข้อมูลว่า พระชุดนี้องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้ได้จัดสร้าง และพระองค์เสด็จ พระราชดำเนินในพิธี ทรงสุร่ายทรงเจิมในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2019 ที่วัดบวรนิเวศที่พระโบสถรังสี พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้า แล้วที่สำคัญนะครับ พระชุดนี้พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร มาปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อพุทธานิโย พระอาจารย์มหาบัวหลวงตาบัวนะครับมีพระอริยสงฆ์มาปลุกเสกเป็นจำนวนมากเสกถึง7วัน7คืนเพราะฉะนั้น จะได้เป็นกำลัง พระกำลังแผ่นดิน นะครับหามาไว้ครอบครองบูชาแล้วตอนนี้คุณเอกอัคคีเขียนหนังสือพระสมเด็จอุณาโลม ทรงจิรดาออกมาให้ความรู้แก่ประชาชนก็วางอยู่ที่ B2S นะครับแล้วเราวันที่15มกราคมก็ไปหามาอ่านนะครับก็สนับสนุนเขาเขียนหนังสือดีๆนะครับนี่คือข้อแนะนำชาวราศีพิจิกนะครับดวงชะตาในปีนี้เนี่ยผมเห็นว่าถูกดาวเสาร์ยังทับราศีแต่ก็มีโอกาสดีๆในหลายโอกาส คือก็เอาง่ายๆว่า ทุกข์มันยังไม่ได้หมดไปเลยทีเดียวกรรมเก่ายังไม่ได้หมดไปเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิกแต่มีความหวังว่าเห็นแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์นั่นน่ะมันเกือบจะพ้นแล้ว ให้สู้อย่าท้อถอย ชาวราศีพิจิกที่มีการเดินทางไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนต่อเคราะห์จะลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนี้ครับ ในช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกปลอดโปร่งช่วงแรก เพราะดาวเสาร์โคจรโดดหนีไปก่อนรอบแรกนะครับแต่อย่าชะล่าใจท่านกลับมาอีกนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหนีไปอีกครั้งหนึ่ง1 ธันวาคมปี2560ปลายปีเลยนะครับคราวนี้หมดเคราะห์จริงๆไปถึง30ปีที่จะเจอแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงตรงนั้นแล้วล่ะครับเพราะว่า ดาวเสาร์โคจรผ่านราศีใช้เวลา2 ปีครึ่งโหราศาสตร์ได้กล่าวโทษทุกข์ชายเสาร์ดาวเสาร์คือกรรมเก่าของเราเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกจึงต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทจะต้องมีกำลังใจและรู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่เคราะห์นี้ฮะนี่รู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลงทุนขยับขยายประคับประคองชีวิตให้ดำเนินไป ใครเป็นโสดอย่าเพิ่งมีครอบครัวเพราะจะคิดผิดตัดสินใจผิดถ้ามีครอบครัวแล้วก็ขอให้ประคับประคองถ้าประคองกันไม่ได้ก็ต้องต่างคนต่างไปเพราะคู่กันแล้วจะไม่แคล้วกันถ้าต้องจากจรจากกันนั้นก็แปลว่าไม่ใช่คู่เราให้เข้าใจตามนี้นะครับ เรื่องราวของการเรียนการศึกษานี่ต้องตั้งใจใฝ่เรียนรู้ให้มาก นักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับห้ามมีคนรักหรืออย่าไปหลงรักใครเพราะจะช้ำอกช้ำใจเสียตัวเสียใจเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ และที่สำคัญก็หาโอกาสไปไหว้พระราหูสี่ภาคผมได้สร้างพระราหูไว้สี่ภาคนะครับไว้ให้ท่านได้กราบไหว้เพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ พระราหูสี่ภาคนี่ตามภาพนี้ พระราหูสี่ภาคนี่นะครับ เป็นพระราหูทรงครุฑตามหลัก เป็นตามหลักเทพพยาไทยตามหลักโหราศาสตร์ ไม่ใช่พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับอันนั้นของฮินดูอันนี้ของไทยก็ราหูทรงครุฑมีรูปหล่อเคารพที่สร้างเดิมอยู่ที่วัดอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ ว่าเป็นรูปเคารพว่าราหูทรงครุฑ ราหูทรงครุฑในภาคเหนือมีหนึ่งเดียวที่วัดพระธาตุหริภุญชัยคณะสะดือเมืองใครอยู่ทางเหนือก็ไปไหว้เพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ภาคกลางก็มีที่วัดป่าธรรมโสภณจังหวัดลพบุรีภาคใต้ก็มีที่วัดนางพญาจังหวัดนครศรีธรรมราชภาคกลางก็มีที่วัดเจ้าอาม ไปกราบไหว้พระราหูเพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีและควรจะหาเหรียญซึ่งผมว่าคุณน่าจะมีแล้วนะเหรียญพระราหูทรงครุฑนะครับไว้ติดตัวประจำตนเป็นมหามงคลคุ้มครองตัวให้พ้นโพยภัยนี่นะครับเหรียญ พระราหูพิธีสี่ภาค และที่สำคัญนะครับคุณที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของการงาน จะเห็นได้ว่า ชาวราศีพิจิกมีดาวที่มา กระทบหรือแสดงความสัมพันธ์กับชาวราศีพิจิกในเรือนการงานเรือนการงานชาวราศีพิจิกเนี่ยคือเรือนสิงห์กัมมะลาภะการวินาศนะคือตุลเพราะฉะนั้นเนี่ย ราหูท่านจรเข้าสู่เรือนการงานเป็นประแปลว่าชาวราศีพิจิกเบื่อเซ็ง กับงานเก่าๆมาเป็นระยะเวลาประมาณเกือบปีแล้วหรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วก็ย้ายก็ย้ายไม่ได้นะถ้าย้ายก็ตกงานเลย แต่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ราหูที่โคจรทับเรือนการงานทำให้การงานมืดมัวไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาเนี่ยหลังวันที่4สิงหา ก็แปลว่าหลังวันที่4สิงหาคมเป็นต้นไปดวงชะตาค่อยๆเปิด1ธันวาคมเป็นต้นไปดวงชะตาเปิดเจิดจรัสดีไป30ปีแล้วไม่มีทุกข์อย่างนี้ฟันธง เข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความสบายใจด้วยในส่วนหนึ่ง ทีนี้เวลาราหูทับเรือนชะตาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วย คุณก็ควรหรืออุบัติเหตุก็ควรจะหานี่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดไซใต้มาไว้บูชาติดตัวประจำตนเวลาจะเดินทางนะครับ ควรจะหาหลวงปู่ทวดวัดไซใต้หรือพระรอดลำพูนนะครับพระรอดรุ่นปรียอดฉัตรนี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดไซใต้ที่หลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะท่านมาปลุกเสกเอาไว้ให้ ปี2560นี้เป็นปีที่วัดไซใต้จะเททองหล่อหลวงปู่ทวดปางนิพพานนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดไซใต้จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่อาจารย์ทิมมีนิมิต ว่า นิมิตที่มีญาณบารมีหลวงปู่ทวดมาสถิตสร้างบารมีภาคกลางก็มีที่วัดปราสาทบุญยวาสกรุงเทพ แล้วก็ขึ้นไปทางเหนือก็มีที่จังหวัดนครสวรรค์คือวัดไซใต้ อาจารย์ทิมไปสร้างรูปเคารพปู่ทวดองค์ใหญ่ไว้แล้วก็หาพระรอด หลวงหริภุญชัยรุ่นปียอดฉัตรเนี่ยไว้บูชาสักการะติดตัวประจำตนเคยมีประสบการณ์นะครับคนแขวนแล้วรถคว่ำไม่เป็นไรเลยครับเอาละครับก็ขอให้มีสิ่งนี้ไว้ติดตัวประจำตนเป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตา ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานเนี่ยให้ประคับประคองระมัดระวังหลังจากสิงหาไปแล้วจะค่อยๆปลอดโปร่งเพราะนั้นต้นปีอย่าประมาทอย่าเพิ่งลาออกอย่าเพิ่งลงทุน ประคับประคองให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นเองเรื่องการเงิน ดาวการเงินเนี่ยโคจรเดินหน้า โดดเด่นวันที่ 12 มกราคมถึง 12 มีนาคม และหลังวันที่ 6 กันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมปลายปี จังหวะ2จังหวะนี้มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่กับได้เงินก้อนใหญ่อย่างไม่มีเหตุผล เป็นไปได้ทั้งสองทางขึ้นอยู่ว่าคุณทำอะไรคิดดีทำดี ลุยตั้งใจเกิดงานเกิดเงินอย่างอัศจรรย์ อย่างที่มนุษย์นึกคิดไม่ได้ นอกเหตุผล คือ ดาวการเงินโคจรเป็นเทวีโชคแต่เป็นวินาศวินาศนี่แปลว่าเสียกับนึกไม่ถึง กับในจังหวะของดวงชะตานี่นะครับ ในช่วงประมาณเดือนเมษาจนถึงเดือนสิงหาเมษาจนถึงสิงหาเนี่ยจะมีโชคลาภจากงานเก่าๆที่ทำเอาไว้แล้วไม่เคยได้ดอกผลได้เงิน หรือเจ้าหนี้ ก็ลดหย่อนให้ลูกหนี้เอาเงินมาคืนเข้าใจไหมครับก็ขอให้โชคดีสมปรารถนาเรื่องความรักประคับประคองเลยสำหรับคนมีครอบครัวแล้วใครเป็นโสดอย่าเพิ่งมีใครนะครับระวังคนเข้ามาในชีวิตเรื่องสุขภาพต้องดูแลสุขภาพให้ดี มีเกณฑ์ป่วยเจ็บ เหมือนเป็นปีชงของราศีแต่ไม่ใช่เป็นปีชงจากปีแต่เป็นดวงชงมีเคราะห์ควรจะหานี่ครับ เหรียญองค์ไฉสิงเอียะนะครับ ห่อฮะมาไว้ติดตัวประจำตนนะครับห่อแปลว่าดีฮะแปลว่าเสริมนะครับเนี่ยมีอักษรห่อฮะอยู่ตัวเองนะครับเหรียญไฉสิงเอียะห่อฮะนะครับไว้ติดตัวประจำตนพร้อมทั้งหาเหรียญพระเศรษฐีศรีวิชัยหรือ องค์พระเศรษฐีที่เป็นท้าวกุเวรภาคไทยนี่ภาคไทยนี่ภาคจีน อันนี้เป็นองค์พระเศรษฐีศรีวิชัย ของวัดพระบรมธาตุร่วมบุญบูรณพระธาตุนะครับไปที่วัดพระนครจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้เป็นเหรียญไฉสิงเอียะห่อฮะนะครับ ของจีเต็กลิมนะครับ ร่วมบุญสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือเทพเจ้าโชคลาภและเงินตราทั้งสององค์นี้เป็นเทพเจ้าโชคลาภและเงินตราภาคไทยภาคจีนไว้บูชาติดตัวประจำตนเป็นมงคลคุ้มครองให้พ้นโพยภัยนะครับ และในปีนี้ ผมแนะนำนะครับ เป็นปีแห่งพญานาคราชควรจะได้มีโอกาสไปสักการะปู่ศรีสุโธนาคราชที่คำชะโนดและไปร่วมบุญที่วัดสิริสุโธหรือวัดคำชะโนด แล้วก็ไปที่วัดโพชัยวัดหลวงพ่อพระไสยที่พญานาคได้อธิษฐานสร้าง ไว้ในอดีตแล้วพระไสยก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในดินแดนอีสาน ไปจารึกแผ่นทองที่พระโบสถวัดพระไสย อธิษฐานหน้าหลวงพ่อพระไสยสร้างพญานาคราชเราจะจัดสร้างองค์รูปหล่อของเทพบุตรนาคราชนี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วใครที่ไปร่วมบุญ100 บาทก็จะแจกโปสการ์ดนะครับโปสการ์ดที่มีพระคาถาพญานาคคำอธิษฐานนะครับ เพราะฉะนั้นไปที่วัดพระไสยหรือไปที่วัดเจ้าอามก็ไปร่วมบุญเขียนแผ่นทองแล้ววันที่7 ตุลาคมจะเอาแผ่นทองที่ท่านเขียนอธิษฐานไปหล่อพญานาคราชที่วัดโพชัยวัดหลวงพ่อพระไสยครับนี่คือสิ่งที่เป็นมงคลและดวงชะตาต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนปีนี้ก็ควรจะหาเหรียญพระเจ้าตากและรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่เป็นการหล่อ พระเจ้าตากสินมหาราชเป็นรอยองค์นั่งบัลลังก์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเป็นรูปหล่อเล็กนะครับ เพื่อร่วมบุญนะครับสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานร่วมบุญกฐินสามัคคีปี2560ที่ผมเป็นประธานทอดที่วัดเจ้าอามนี่นะครับให้บูชาองค์ละ299 บาทนะครับเป็นครั้งแรกที่งดงามมากเป็นพระเจ้าตากสินทรงนั่งบัลลังก์นะครับก็ไปหามาบูชาที่วัดเจ้าอามครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่เป็นมงคลบุญและเรื่องราวต่างๆชาวราศีพิจิกครับขอให้ชาวราศีพิจิกหาโอกาสไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใกล้บ้าน หรือไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีกับผมรักในขณะที่วัดเจ้าอาม แล้วที่ท่านไปร่วมบุญนะครับ ท่านที่ไม่ได้จองขันครูเนี่ยครับให้รีบไปร่วมบุญนะครับ จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมีหนังสือสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ข้ามปีนพเคราะห์พระปริตนะครับ ท่านที่ไปร่วมบุญเนี่ยผมเตรียมไว้ประมาณ 3,000 เล่มนะครับ รีบไป ตั้งแต่หัวค่ำที่วัดเจ้าอามก็ไปร่วมบุญ199 บาทแล้วรับหนังสือเล่มนี้แล้วจับจองหาที่นั่งเพื่อร่วมบุญสวดมนต์ข้ามปีนะครับ เอาละครับขอให้ท่านที่เกิดในราศีพิจิกจงพ้นเคราะห์และโพยภัยแล้วก็ขอให้อำนาจผลบุญรักษาเทวดาพญานาคราชประสิทธิ์ประสาทพร จากนี้จงถ่ายถอนจากทุกข์และกรรมเก่าจงมีโชคมีชัยผ่านพ้นเข้าปี 2560 ขึ้นปี 2561 คุณจะมีแต่ความสุขความเจริญมั่นคงขอให้ผ่านให้ได้นะครับแสงสว่างที่ปลายมุมจงเกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วพลันขอให้โชคดีครับสาธุนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับราศีที่เหลือครับราศีธนูแล้วก็ไล่เรียงไปมังกรกุมและมีนครับ